สวัสดีครับท่านผู้เกียรติท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตซอลเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2559 ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมวาวาเอ ในชุดเสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำรองเท้าสีดำ พบกับทีมจันทร์ประสิทธิ์ครับในชุดสีแดงทั้งชุดเลยนะฮะ ผู้ชนะในชุดนี้ก็จะไปพบกับ ร่วมเจริญครับในวันพรุ่งนี้ ครับ จะทำการแข่งขัน รอบชิงชนะเลิศทั้งหมดเลยฮะแต่คู่แรกในวันพรุ่งนี้เริ่ม 16:30 น.เป็นรุ่นประชาชนทั่วไป นะครับคู่ชิงชนะเลิศนะฮะ แล้วก็ต่อด้วย 17 ปีนะครับเวลา 17 นาฬิกา แล้วก็ 15 ปี เวลา 17:30 น.แล้วก็ 13 ปี เวลา 18 นาฬิกา แล้วก็ 11 ปี เวลา 18:30 น.และคู่สุดท้ายครับ 9 ปีครับเวลา 19 นาฬิกา
เต้คนนี้เบอร์12ไม่มาเดี๋ยวนี้ดีแล้ว นั่นน่ะพี่เต้ ไปก่อนเลย มีคนที่หลอก มีคนที่โม คนที่หลอก
กลับมาชมประชาชนคู่สุดท้ายครับ รายการนี้นี่ นะครับไม่มีที่นั่งสำหรับผู้แพ้ ก็คือ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ นะครับ ใช้ระบบ FA ครับ ถ้าเป็นใน ไทยลีกหรือไทยลีกนะครับก็ใช้ระบบ FA ครับก็คือแพ้ ก็ตกรอบเลยนะครับ ประมาณในรอบลึกๆอย่างนี้ก็ คู่นี้เป็นรอบรองชนะเลิศนะทีมที่ พบกับชัยชนะก็จะเข้าไปชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ ประชาชนนะฮะทำการแข่งขันพรุ่งนี้ครับคู่ชิงชนะเลิศคู่แรก เวลา 16:30 น.
ระดับที่แพ้ในนี้ก็จะครองร่วมลำดับที่3ลูกนี้ใช้แท็กติกนะฮะ ในเรื่องของ เป็นฟาวล์รวมครั้งที่หนึ่งครับจันทร์ประสิทธิ์ หลังจากที่เราได้ชม ในรุ่นเล็กๆจันทร์ประสิทธิ์จนมาถึงรุ่นใหญ่ๆก็ส่งหลายๆทีมเช่นเดียวกับเกษตรปลาทองก็ส่งหลายๆทีมเช่นเดียวกัน แม่ถ้าเด็กๆมารวมกันแล้วจากอะคาเดมี่โอ้โห เป็น นักกีฬาที่น่ากลัวของชาวจังหวัดพิจิตรนะ เพราะว่าเท่าที่ดู ตลอด 4-5 วันที่ผ่านมานี่โอ้โห แม้แต่รุ่นเด็กๆนี่เล่นดีทุกคนนะ แต่เกมยาวครับจันทร์ประสิทธิ์
ไป โอ้
โตกลับแล้วจันทร์ประสิทธิ์ยังไง โอ้โหวาวา
ดูไม่ออกถ้าออกมาไม่ยิงเลย จับเสียว วันนี้พี่เบส เมื่อวานพี่เบส
คู่นี้จบก็ได้เวลาก็ 23 นาฬิกาพอดีว่ากลับไปก็ดูกีฬาโอลิมปิกต่อ ไม่ต้องหลับต้องนอน เมื่อวานได้ชมมวยไทย ได้ชมมวย เป็นธรรมชาติฮะจัดในยุโรปก็แบบนี้นะฮะ จัดในโซนยุโรปก็เป็นแบบนี้นะฮะคณะกรรมการก็ไม่ค่อยจะมองเห็น เอเชียสักเท่าไหร่ ไม่ได้เข้าข้างนะ แต่มันชัดๆ พรีเมียร์ลีกก็เปิดแล้วเมื่อวานนี้โอ้โห ยังไงครับ ทั้งหมดครับ นะอยู่ในกติกาทั้งหมด ไม่ว่าจะมีบอลไม่มีบอลนะฮะ ไม่มีบอลผู้ตัดสินก็จะดูเรื่องของเจตนา ถ้าเจตนาก็อาจจะมีการคาดโทษตอนนี้ก็มีการเตือน นะจะเตือนผู้เล่นนะฮะ ว่าการวิ่งการเล่นการอะไรก็ระมัดระวัง
กายนั่งแล้วมึงอะ สูโมทำไมวะโม
นะ
อะทำไมวะ กายใจเย็นดิ ใจ อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่เข้าไม่เข้า
ฟุตซอลทีมชาติไทยเราก็เตรียมเดินทางไปโคลัมเบีย World Cup โอ้โห แต่ก่อนไป World Cup แล้วเราก็จะมี Thailand Fight นะ Thailand Fight ก็จะจัดที่ บางกอกอารีนานะฮะ Thailand Fight เป็นเกมอุ่นเครื่อง ก็เชิญติดตามชมฮะ ไทยรัฐทีวีก็น่าจะถ่ายทอดสด Thailand Fight อาจจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 จะมีผู้ตัดสิน ต่างประเทศและก็ผู้ตัดสินไทยเรา ฟีฟ่าสิ เรียบร้อยครับ เป็นประตูขึ้นนำครับหมายเลข 3ของวาวา เอ
เดี๋ยวหลบก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดน ตี
ก็ เห็นน้องๆมีความตั้งใจ นะเล่นแล้วก็มีทั้งเยาวชนและรุ่นใหญ่ๆอย่างนี้ ปีหน้าน่าจะนะครับ ดำเนินการเข้าสู่บอล ฟุตซอลดิวิชั่น ปีหน้าน่าจะมีดิวิชั่น 2คิดว่าตอนนี้ดิวิชั่น 1เตะอยู่ บอลดีฟุตซอลดี 1นะปีหน้าทุกจังหวัดน่าจะมีสิทธิ์ส่งนะเพราะเป็นใช้งบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทย จะทำรูปแบบเดียวกับ เล่น ความยาวมา จันทร์ประสิทธิ์
ปิดร้านมาแล้ว
ขอขอบคุณครับกองเชียร์แฟนคลับนี่นะไม่หนีไปไหนเลยครับ ที่นั่งชมและเชียร์และให้กำลังใจ
เพิ่งเอาไป เข้าเลยเข้าเลย เออ แล้วเลยพี่อัน อะไรวะ อะไรวะ
การขอเวลานอกครับของ
นะโดนไปเอ้ยกูให้โดนเลย10 ใบเอามาติด
แล้วพี่ลงไม่ได้ ไปเป็นทหารอ่ะ
เออดี
วัดเข้าเลย วัดเกี่ยวเลยเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวเลย เกี่ยว เกี่ยวลูกไม่ใช่ เกี่ยวเดี๋ยว
ครับก็ในวันพรุ่งนี้ครับขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะเข้าร่วมชมและเป็นกำลังใจเชียร์ผู้ชิงชนะเลิศทุกรุ่นนะฮะแล้วก็ร่วมให้การต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่ ให้การสนับสนุนและจัดการแข่งขันฟุตซอลดีๆแบบนี้ครับเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับเชิญชวนทุกท่านเลยครับมานั่งชมนั่งเชียร์ให้กำลังใจครับกับทีมฟุตซอลนะครับของก็จะเป็น นักกีฬาเยาวชนในจังหวัดพิจิตรนี่แหละ เป็นลูกหลานเราเองเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกล นะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะ
มดแดงจัดหนักเลยสินะ มดแดงสู้ๆนะ มดแดงมดแดง มดแดง จูจู มามามา โอ้โหคนที่ประตูขยับ
กรรมการไม่เช
แดงกรรมการกำลังโซเฟียอยู่
นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกกีฬาเยาวชนแห่งชาตินี่จะไม่เกิน10 นาที นะมันจะเป็นสเต็ปนะฮะ อ่ะมาชมครึ่งเวลาหลังครับอีก10 นาที ครึ่งแรกวาวาเอขึ้นนำจันทร์ประสิทธิ์1-0 ยังไงครับ เปิดบอลมา วาวาตัดได้ เปิดครับจันทร์ประสิทธิ์ กลับได้นะครับมาซ้ำระดับสอง ตามมาเสมอกันที่1-1ครับจากการทำประตูหมายเลข14 เริ่มเล่นกันใหม่ครับ
ใจเย็น ใจเย็นเด้อ โนโนโนนะ
ฟุตซอลรายการนี้ถือว่าโอเคนะ ถ้าท่านได้ชมการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีก ปี 2015 และ 2016 ก็จะเห็นผู้ตัดสินบางท่านที่ทำหน้าที่อยู่ณขณะนี้ นะครับ ก็ถือเป็นการ พัฒนาร่วมกันนะกับสมาคมกีฬาจังหวัดพิจิตรนะเพื่อให้ฟุตซอลจังหวัดพิจิตรเราได้ ยกระดับเรียกว่ายกระดับ ให้ได้มาตรฐาน เวลาไปแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเยาวชน หรือแห่งชาติ เราจะได้มีการพัฒนา เขาเรียกปีกขวาจะยกมือดูมือฮะดูมือ นะ สีเหลืองฟาวครับจะเป็นโทษทางอ้อมฮะของจังหวะนะครับเป็นฟาวเรียน จะยกมือขึ้นสูงสูงมีการฟาวก็จะเป็นโทษทางอ้อมของจังหวะนะครับเป็นฟาวเรียน
เร็วเร็วเร็ว ไปเตะ
รวมครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้โห ใจเย็นนะ โอ้โหเราเตะไม่ได้เลย วัดวัด
ยังเป็นบอลของว่า โย โอ้โห
มาไปเลย มาเข้าใจ มาเข้าใจ คิดว่าให้เตะหน้าโก หน้าเกะมาก
ขอบคุณครับน้องโอ้ เป็นหัวหน้า ประจำการแข่งขัน และเป็นประตูที่สองครับ จากหมายเลข9ของวาวา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เอาไหมไม่ โอ้ยโอ้ยล้มยังไงยังไม่ ล้ม
<laughs>
โอ้ไม่ เล่นมุมเล่นมุม อะไรวะ
เป็นฟาวล์รวมครั้งที่2ครับ วาวาเอ แล้วก็เป็นฟาวล์รวมครั้งที่3ครับ วาวาเอ อยู่ในเคสของกติกาฟุตซอลถูกยิงผลักดันชน ฟาวล์ทั้งหมดเลยเป็นการฟาวล์รวมฟาวล์เทคนิค ครั้งที่4ตามมานะครับ
โอ้ยน่าเกลียดกัน อะไรอ่ะโอ้โห โอ้ โอ้ ใจเย็น โอ้ เอาพี่บอลใจเย็นพี่บอล ใจเย็นใจเย็นดิ ว้าว ไปไป
เราลงสนามที่สอง
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นดราม่า โอ้ อย่างงี้ไม่ต้องแข่งแล้ว ไม่มีกติกาอย่างงี้ไม่ต้องแข่งแล้ว
เขาดูก่อนดิมึงนั่งให้เขาดูก่อนแล้วค่อยลุกเต้น
เขา
โอ้โห
มึง อะไรอ่ะ ไปแล้วโค้ชอะเชียร์ได้ปกติโค้ชเอาไปแล้ว
อ้าวดูวิดีโอเดินไปดูอะไร ไม่ได้ต้องดังกว่านี้ใกล้ตีน ต้องดังกว่านี้ โคตรเท่ ดูท่านั่ง มดแดงดอกแห้งดอกขาของวัวดอกขาตุ้งแข่งตุ้งแข่ง
ยาหมดเหรอ ยาหมดยาหมดเอาที่ร้านนะมันกินยาไหม
ครับก็ต้องเปลี่ยนแต่ต้องมีผู้รักษาประตูยืนก่อน
อะไรวะ
ป่าเยอะ
ปิดอะไรวะ ไปเชียร์ทีมเตง กูเป็นนักคอด ยาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
ฝั่ง
ฮะ
ซ้ายมือของพี่
ยาพารา
ฝั่งซ้ายของพี่โดประตูฝั่ง
แสบคอว่ะ
ฝั่งนู้น
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ วางกระเป๋าอ่ะ เรียบร้อยแท้
อยากคนใหม่มาแล้ว
ตูพี่เมีย พับเพียบ บ้าเหรอ บ้าเหรอ
วิ่งหลอกด้วยเป็นไงเล่า
ครับฟ้าสั่งมาครับส่งตัวแทนมาเลย
มดแดงหนึ่งรอบ มดแดง มดแดง
มดแดงหน่อยพี่โดมดแดงแบบไหน